พี่โผล่มาแล้ว พี่ไก่คือฝั่งนี้ทำไม
พี่ไก่เอาอีตาไก่บอกนี้ มึงนั่นแหละ
เลิกเล่น ทำไมเสียอาการเหรอคะ
พร้อมยัง อ่ะเป็นยังไงบ้างมาร่วมงานวันนี้พี่เพิร์ธมาปีที่เท่าไหร่ลูก
ครับ โอ้
พี่เพิร์ลเป็นเจ้าประจำของที่นี่
โห น่าจะ4-5 ปีแล้วครับก็รู้สึกดีใจนะที่พี่ก้องยังแบบเชิญพวกเรามาครับก็รู้สึกว่ามิ้นท์แต่ละปีมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็รู้สึกดีมาก
ครับผม ผมขึ้นมา2ครับผมใช่ก็ถือว่าแบบโอ้งานปีนี้งานใหญ่มากยิ่งใหญ่มากครับผมก็รู้สึกดีใจครับผมที่ได้มาร่วมงาน
ๆ
แล้วปีนี้มาครั้งแรกที่ต้องมาเดินคู่กันด้วย
ครับ
มีความเคอะเขินยังไงบ้าง
โอ้เขิน
เรามีคู่
ตอนลงมาแบบ
ยังไม่รู้จะทำยังไงเลย
ถ้า เราจะเดินกันยังไงดี
เราจะทำหน้ากันยังไงดี
ใช่เพราะปกติก็จะแบบไม่เคยแบบเดินอันนี้คืองานแรกเลย
ที่เดินคู่ที่มีคู่เดิน
ใช่ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างมันปกติพอมันต้องเดินคู่กันมันจะต้อง take care กันยังไงหรือว่ามันจะต้อง ส่งซิกกันยังไงว่าเฮ้ยซ้ายขวา
ก็ ถามต้าก่อนต้าจะเอาดึงหรือว่าจะเอาแบบน่ารักจะยิ้มหรือว่าจะดึง แล้วบอกว่าดึงไหมพี่เขาดึงกันหมดเลย
อืม
เราก็เลยลงมาก็แบบ
ดึงเลย
อย่างนี้
อ่ะถ้าน่ารักต้องทำยังไง
สัมผัส
น่ารักจังเลย นี่แค่ยิ้มก็น่ารักแล้วโอ้ย
เฮ้ย
เกิน
สงสารพี่บ้างพี่ถามอยู่
เออเกิน
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
คู่ของเราวันนี้มันเคมีมันลงตัวมันโอเคแล้วหรือยัง
จริงๆต้องขอบคุณน้องนะที่แบบ มาเล่นเรื่องนี้ครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เล่นกับซานต้านะแบบทำงานกับน้องแล้วสบายใจ จากที่ผมไม่เคยทำอะไรหลายๆอย่างแล้วกันรู้สึกว่า น้องเขาได้แบบชวนผมทำหลายๆอย่างเปิดโลกใบใหม่ของผมนะก็ต้องขอบคุณน้องมากๆที่เข้ามาเป็น partner
ผมนี่ต้องขอบคุณพี่เพิร์ธแบบสุดๆมากกว่าครับผมเพราะว่ารู้สึกดีใจมากๆคือไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้มายืนอยู่แบบณจุดนี้แบบได้มาเล่นซีรีส์กับพี่เพิร์ธอะไรอย่างเงี้ยเพราะในสายตาเราคือแบบพี่เพิร์ธคือแบบดังมากเฮ้
โอ้ย โอ้ย
ย
ไม่ขนาดนั้นนะเขินเลย
แล้วพี่เขาหล่อมากเลยอย่างเงี้ย
โอ้น้องก็หรอ
ใช่ใช่รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ดีใจที่แบบ ชวนทำอะไรก็พี่เขาก็ทำตามหมดครับ
แต่ย้อนกลับไปตอนที่ จะเดาว่าใครจะมาคู่กับพี่เพิร์ธมันเป็นซานต้ามาอันดับหนึ่งก่อนที่ค่ายจะประกาศ เรารู้สึกไงหลายคนเดาถูก
ก็ตกใจครับหลาย
หลายคนเหรอหลายคนรู้เหรอ
ใช่
คนเลยเหรอ
เหรอ
เดาถูกเป็นซานต้าแน่นอน
เออ
ไม่ต้องมีเงาก็รู้ว่าเป็นซานต้า
โอ้
โอ้แต่พวกเราสองคนไม่รู้เลย
ใช่ตอนแรกครับ
ไม่แต่ตอนที่เขาบอกว่าเราจะได้มา มาเล่นคู่กับเขาอะไรเงี้ยแล้วแบบแฟนๆบอก แค่เงาเขาก็แบบเชียร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รู้สึกตกใจเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆตัวผมเองก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าแบบจะได้มาเล่นคู่พี่เพิร์ธอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกดีใจมากๆครับผมที่ทุกคน
ใช่ แบบ support
แบบ support ใช่ครับ
จริงๆผมแบบ
ไม่งั้นถาม รู้สึกของซานต้าแบบซานต้ารู้ตอนไหนที่ว่าเราต้องมาคู่กับพี่เพิร์ธ
โอ้ ตอนไหนนะใกล้ใกล้ใกล้ๆกับตอนนี้
ใกล้ๆครับมันกระชั้นชิดมากครับการแบบเตรียมงานแล้วก็คือแบบผู้ใหญ่เขาก็
ใช่ครับผม อืม
cast แบบ cast มาครับว่าเฮ้ยคนไหนจะรับบทเป็นกันได้แบบสมบูรณ์อะไรแบบนี้ครับเขาก็เลยแบบเลือกมาแล้วก็บวกกับให้ต้าไป
ใช่ครับผม
cast
อ่าใช่ครับผม
แล้วก็ได้เรื่องนี้มาใช่ครับ
ใช่
แล้วผมแบบผมรู้สึกว่าพอได้เห็นน้องอะรู้สึกว่าโอเคเลยแบบน้องสามารถทำงานในระยะเวลาสั้นแต่เตรียมบทออกมาได้ดีมากๆ
ครับ
ในส่วนของเพิร์ธได้มีการเขาเรียกร่วมในการแสดงความคิดเห็นไหมว่าคนไหนที่จะมาเป็นพระเอก
ครับ จริงๆมีผู้ใหญ่เขาถามครับว่าเป็นใครดีแต่ผมมันไม่ค่อยได้ใช่แล้วเขาก็เลยบอกว่าซานต้าน่าจะโอเคเลยอะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยลองดูไหนๆก็แล้ว
แล้วแว็บแรกที่รู้ว่าเป็นผมรู้สึกไง
ดีใจผมดีใจมากเพราะจริงๆกับผมรู้จัก
โอ้โห
แป๊บนึงถ้าเมื่อกี้รู้ได้ไงว่าเป็นผมแล้วถ้าตอบมาเสียใจขึ้นมาทำไง
แป๊บนึงนะโอ้โห
คำตอบว่ามันไม่ชี้นำ
นี่คือคำตอบคือแบบว่ามันล็อกคำตอบเลยนะว่าแบบ
ดีใจต้องดีใจแล้วพี่ต้องดีใจแล้ว
ขอลองคำตอบ
แอนต้าดีนะยังเป็นเพิร์ธนะถ้าเป็นคนอื่นนะ shot feel แล้วนะ
เออเสียใจค่ะ
เฮ้ย
ดีใจมากที่ได้เล่นกับน้องก็แบบโอเคเลย
พอได้มาร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างคะเคมีเรา
สนุกผมรู้สึกว่า ผมเปลี่ยนไป หลายๆอย่าง
มีแต่คนบอกนะว่าคุณเปลี่ยนไป
จากใช่ผมเปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม
สมัยก่อนที่แบบไม่ได้เล่นโซเชียลไม่ได้อะไรอ่ะนะก็รู้สึกว่าซานต้าเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้เรา เปลี่ยนแปลงไปในหลายๆอย่าง
แล้วทำไมเราถึงยอมทำคอนเทนต์กับเขา
ก็
เต้นน่ะเราเป็นสาย
อะไรนะครับ
ทำไม
ล็อกเท่ๆถือกีตาร์เราจะมาเต้น TikTok กับเขาเหรอ
โดยปกติการที่จะให้พี่เพิร์ธเต้นยาก
ยอมน้องแค่คนเดียวค่ะจริง
ไม่ก็
เริ่ม
โอ้ my god มันอยู่เป็นกันแบบจริงๆพอมาร่วมงานมาปรับตัวกันยากไหมเพราะว่าพอมาถึงปุ๊บแล้วต้องนับหนึ่งกันเลย
ครับ
ครับผม
ผมรู้สึกว่าไม่ยากมากครับเพราะว่าน้องเขาเข้าหาผมด้วยกับผมก็เปิดกับน้องอะครับมันก็เลยระยะเวลาสั้นๆแต่มันทำให้เราสนิทกันใช่
แต่ด้วยความที่เราแบบนิสัยเหมือนกันด้วย
อืม
มันก็เลยแบบมีหลายๆอย่างที่คลิกกัน
ใช่แล้วหลายหลายคนอาจจะคิดว่าซานต้าเป็น extrovert แต่จริงๆเขาเป็น introvert นะ
เออ
เออใช่เป็น introvert
จริงเหรอ
จริง
ใช่ครับผม
แต่แบบเนี่ยหลายๆคนจะแบบงงคิดว่าเป็น extrovert
แต่ว่าที่ผ่านสื่อค่อนข้างที่จะดูสดใสมากเลยนะ
หรอ
ใช่เขาเป็นแบบ
แล้วมาอยู่ในโลกเป็นยังไงต่างคนก็ต่าง introvert
เป็น introvert ที่สดใสแล้วกัน
อืม
introvert ที่
โอ้ย
เออโอเค
สดใสแค่กับพี่เบิร์ดคนเดียวครับนี่
เออไม่แต่ว่า
แล้วแต่ต้าหนักนะ แต่ต้าหนักไหม
โอ้ สบายมากค่ะ
แต่สีหน้าเราดู
แต่หน้าแดง
ครับหน้าแดง
หน้าอยู่
หน้าแดงว่าผมเขินหรือเปล่า
แต่ตอนเรารู้ไหมว่าเขาเป็นคนแบบหมายถึงว่าแซนต้ารู้ไหมว่าเพิร์ธเป็นคนแบบเออเขานิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราให้ไปทำอะไร
อืม เอาจริงๆอ่ะโดยพื้นฐานผมรู้อยู่แล้วแหละว่าแบบพี่เพิร์ธเป็นคนนิ่งๆแบบไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย ขี้อายด้วยเขาเป็นคนขี้อาย
ใช่
ใช่แต่ว่า <laughs> แต่พอผมแบบชวนเขามาก็เขาก็ทำได้เขาก็แบบ
พี่ย้อนกลับไปตอนชวนครั้งแรกอะปฏิกิริยาเขาก็ทำยังไงเวลาที่ตอนที่เราชวนเขาไปเต้นอะ
ผมถ้าในใจผมนะผมอ่ะลองดู
เฮ้ยแต่ที่คุณแสดงออกคือแบบคุณอยากทำมากนะ
แบบนะ ลองดูเปิดโลกใหม่ๆมา
เออ
แต่ตอนนี้ดูคุณติดใจนะคะ
ไหนๆก็แล้ว ก็
คุณเต้นทุกคลิปเลย
นี่
เพื่อน้องไง
เฮ้ย
คือถ้าไม่ก็หมายถึงว่าถ้า
นี่
เป็นคนอื่นมีเพิร์ไม่เต้น
ก็เต้นได้ครับแต่ส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยชอบเต้นเท่าไหร่แต่ก็อยากลองแบบอะไรใหม่ๆบ้าง
อย่างล่าสุดก็มีช็อตค่อนข้างฟินนะคะของแก้ม
ครับ
มันยังไงคะมันต้องเข้าถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อล่าสุด
อันนี้ต้องถามคุณแล้วแหละ
มันยังไง
บอกเลยว่าในซีรีส์นี่มากกว่านี้ให้ติดตามดีกว่า
เอ้ย
รำคาญ
จริง
แต่ก็คือแต่คุณเข้ากันสนิทกันง่าย
ง่ายครับ
ง่ายมาก
มันเป็น introvert ที่สนิทง่ายแปลกๆอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเลย
ซึ่งกับคนอื่นเราจะไม่ค่อยเจอ mood นี้กันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
มูล
mood mood mood
อ๋อมูด
mood mood
อ๋อโอเค
โอ้ย
มูดได้ยินเป็นมู
ฝาก จะได้เห็นซีรีส์เมื่อไหร่ยังไงฝาก
ครับผมก็ฝากซีรีส์นะครับสายรหัสเทวดาของพวกเราด้วยนะครับผมใกล้จะ on แล้ว
ใช่
จริงเหรอ
ก็มี
ใช่เพราะว่าใช่
ใกล้จะ on แล้วเหรอ
ของพี่กอล์ฟมุกต้นพฤศจิกา
โอ้ยรู้เลย
จริงเหรอ
เราเรื่องที่สองก็ต้องมกรา
ครับ จริงๆคือมันจะอธิบายแบบนี้ก่อนดีกว่าแบบที่ผู้ใหญ่สั่งมาเนี่ย
อยู่ในจักรวาลเดียวกัน
ว่า
ผู้ใหญ่สั่งมา
ใช่
ผู้ใหญ่สั่งมา
ไม่พี่เพิร์ธโดนปรับนะ
สามารถพูดได้เหรอผู้ใหญ่สั่งมา
จริงเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับสายรหัสเทวดาอยู่ว่ามันจะแบ่งเป็น10 10 10แต่จริงๆมันไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
มันคือ30ตอนเนี่ย
มันคือจักรวาลเดียวกัน
อ่า
มันจากจักรวาลเดียวกันมันจะไหล
ใช่ มันคือเรื่องเดียวกัน
รวมๆกัน ครับ
แต่ว่า
อ๋อแปลว่าหมายถึงว่าเราก็จะได้ดูใน part ตั้งแต่พฤศจิกา
ของเราเป็น part two ก็ประมาณปลายธันวา
ใช่ ก็จริงๆก็คือจะโผล่มาแต่อันแรกเลยครับ
ไม่จะโผล่มาตั้งแต่
ใช
ใช่
ตอน่
มันจะ
นี่แหละของเรา
ใช่
ก็ถ่ายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วของเราประมาณ80
โอ้น่าจะต้นอยู่เลยมั้งเนี่ย ก็
ประมาณถ่ายไป 4-5 คิวครับ
ประมาณนั้นใช่
ได้ดูแน่ปลายปี
โอเคค่ะ ฝาก
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผมพวกเราตั้งใจกันเต็มที่แล้วก็รวมๆพี่นักแสดงทุกคนนะครับผมตั้งใจกันมากๆนะครับยังไงฝากด้วยนะครับผม
โอเคค่ะขอบคุณ